ก้ามเบรกนะคะ เรามาดูก้ามเบรกตัวนี้ป้างก้ามเบรคหลังของ ซูซูกินะคะ SUZUKI คาริเบี้ยน ค่ะตัวนี้ มาดูหน้าตากันก่อนเลยนะคะ หนึ่งชุดจะมีสี่ชิ้นนะคะ หนึ่งชุดสี่ชิ้นก็จะเป็นสองข้าง ล้อหลังสองข้างนะคะ ข้างละสองชิ้นค่ะ สำหรับผ้าเบรกของเราที่ใช้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เทียบดูเลยค่ะ ถอดเทียบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะวัดให้ดูนะคะ โอเค เรามาดูหน้ากว้างก่อนนะคะ หน้ากว้าง สี่สิบ มิล แล้วก็ ความยาวนะคะ ความยาวเราจะจับตั้งแต่ตรงนี้นะ จับจุดนี้นะคะ โค้งมาจนกระทั่งถึงนี้นะคะ ยี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ ประมาณ ยี่สิบห้า เซนเนาะ นี่ค่ะ แต่หน้าตาเขาก็อย่างนี้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าถอดมาแล้วตัวอย่างเหมือนกันก็โอเคแล้วนะคะ วัดก่อนถอดก่อนก็ได้นะคะ เผื่อรถเราแปลงมานะคะ เพราะว่าในการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นี้ไม่เห็นตัวอย่างค่ะ ถ้าเราถอดตัวอย่างได้นี่จะแม่นยำนะคะ ไม่ผิดพลาดนะ ยิ่งวัดให้แบบนี้ยิ่งชัวร์นะคะ โอเค